ก่อนเรียนเรื่องพันธุกรรมม.3 เนี่ยทุกคนจะต้องมีความรู้เรื่องของเซลล์ด้วยค่ะการแบ่งเซลล์เนี่ยต้องเอามาใช้นะคะทุกคนแบ่งเซลล์จะแบ่งเป็นไมโตซิสกับไมโอซิสไมโตคือแบ่งเพื่อโตค่ะเซลล์ร่างกายเนี่ยจะมีการเจริญตลอดนะคะอย่างเช่นกระดูกผิวต่างๆนะคะกล้ามเนื้ออย่างเงี้ยค่ะจะมีการแบ่งตัวแบบไมโตซิสส่วนไมโอซิสแบ่งโอแบ่งเอกแบ่งไข่แบ่งสเปิร์มค่ะแบ่งเซลล์สืบพันธุ์เนี่ยจะแบ่งโดยไมโอซิสค่ะมาดูความแตกต่างกันนะคะไมโตเนี่ยมันจะมีการสร้างจำลองตัวของโครโมโซมขึ้นมานะคะเป็น2ขานะก็คือ2โครมาติดใช่ไหมหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ2ขาจากขาเดียวเห็นไหมสีแดงมีขาเดียวก็จำลองขึ้นมาเป็น2ขาพอได้2ขาแล้วนะคะก็จะเกิดการแบ่งตัว1ครั้งค่ะแบ่งตัวโดยการที่โครโมโซมสีแดงเนี่ยกับสีน้ำเงินเนี่ยจะมาเรียงกันตรงกลางแบบนี้เลยนะคะแล้วก็แยกโครมาติดออกเนาะขาคู่พี่น้องเนี่ยเขาเรียกว่า sister chromatid หรือน้องจะเรียกว่าโครมาติดก็ได้นะคะพอดึงแยกออกแล้วเนี่ยจะได้เป็นเซลล์ที่มีลักษณะแบบนี้เลยค่ะก็คือได้2เซลล์ที่มีโครโมโซมเหมือนเดิมเลยเนาะเพราะมันคือเซลล์ร่างกายของเรานั่นเองนะคะส่วนแบ่งไข่แบ่งสเปิร์มนะคะจะต้องมีการจำลองเหมือนกันค่ะแต่มีการแบ่ง2ครั้งค่ะแต่ความแตกต่างเนี่ยคือมันจะมาเรียงกันแบบคู่กันนะคะแล้วก็ดึงแยกออกเขาเรียกว่าดึงแยกโครโมโซมคู่เหมือนออกค่ะพอแยกออกปุ๊บเนี่ยจะได้2เซลล์ที่มีลักษณะแบบนี้นะคะแล้วจากนั้นแบ่งอีกรอบนึงค่ะก็ดึงขาออกนะคะก็จะเหลือแค่ครึ่งเดียวเห็นไหมจากตอนแรกนะคะที่มี2แท่งจะเหลือแค่ครึ่งเดียวแล้วแต่ได้4เซลล์ค่ะถ้าสร้างสเปิร์มเนี่ยก็จะกลายเป็นสเปิร์ม4ตัวแบบนี้เลยนะคะง่ายมากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครูพี่หนามไว้ใครสนใจคอร์สม.ต้นปัดขวาจิ้มลิงก์หน้าโปรได้เลยค่ะ